สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับก็มารีวิว wz034 นะลิงนะ นี่ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยนะครับล็อตญี่ปุ่นนะนี่ สำหรับกล่องนี้ครับก็มีอยู่ 4 ชิ้นนะ เป็นโมเดล 2 เสา 1 ฐาน 1 นะครับ มาเริ่มตัวโมเดลกันก่อนนะครับ นี่ลิงบาบูน ตัวนี้ ก็เดี๋ยวขอประกอบไปเลยแล้วกัน อ่ะก็ประกอบนี้ปุ๊บก็จะได้เป็นลิงแบบเบ่งกล้ามนะ ที่ชื่นชอบมีฮอกกวนมีฮอกไปที่ชื่นชอบนี่ ตัวเกราะเนี่ยทำออกมาได้ดีนะเพื่อนๆนะ ดูสีเกราะ โดยเฉพาะตรงนี้โอ้โหสี metallic อะเหมือนแบบโลหะแล้วก็ตาปั๊มตรงนี้ขอโชว์ไปเลย เห็นไหม นี่หมวกดูสีหมวก แบบทำดีอ่ะ นี่ไงไอตัวที่โดนโซโลฟันแล้วเอาน้ำลายแบบ มาทาแล้วหายอ่ะ <laughs> เนี่ยนี่เราก็ดูดาบครับดาบโอ้โหเป็นไง นี่อย่างเท่ ใส่เกราะด้วยนะนี่เอาไปวางคู่กับมีฮอกนะสวยบอกเลยตัวนี้ นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเสานะเสาของเขาก็จะเป็นเขียนคำว่า E นะเพื่อนๆนะ เขียนว่า E นะนี่ ต่อไปฐาน เขียนว่า นี่ ลิงก์กันนะ E เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะ ประกอบก็เอาเสาใส่ไปก่อนอันดับแรก นี่อย่างนี้ ไม่ต้องดันเข้าไปเยอะ ดันพอตึงมือ แล้วก็เสียบไป เสาลงไปก่อนนิดนึง อ้าวแขนหลุดทั้งนั้นเดี๋ยว อาจจะใส่ไม่ดีอ่ะเรียบร้อย ไปดูเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ